أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขจากอัลลอฮฺศอลาพึงประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาถึง เรื่องของท่านอิหม่ามฮุเซนในทัศนะของอัลลอฮ์และรอซูลตอนที่3นะครับผมได้เรียนไปให้ทราบไปว่าท่านนบีได้พยายามสั่งห้ามหรือขอร้องประชาชาติของท่าน ประเด็นแรกคือขอร้องว่าให้มอบความรัก ให้กับอาลีเพราะว่าการที่บุคคลใดก็ตามมอบความรักให้กับท่านอาลีก็จะถือว่าเป็นการมอบความรักให้กับท่านนบี แล้วก็บุคคลใดก็ตามที่เขามีความชิงชังอาฆาต ต่อท่านอาลีก็เท่ากับเขานั้น ไม่ได้รักหรือว่ามีความชิงชังต่อท่านนบีนะครับ หะดีษบทนี้ที่ท่านนบีได้กล่าวไปก็เพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่า เป็นการรับรองสิ่งหนึ่งคือวิถีชีวิต การดำเนินชีวิต ของท่านอาลี นะครับว่าท่านจะดำเนินตามแนวทางของท่านนบีเป็นผู้ที่รักษาไว้ซึ่งแบบอย่างต่างๆของอัลอิสลามแล้วก็สุนนะห์ต่างๆคำถามก็คือว่าในเมื่อท่านอาลี กับท่าน ฮัสซันและก็ท่านฮุเซนซึ่งทั้งสองท่านฮัสซันท่านฮุเซนเป็นบุตรชายของท่านอาลี ซึ่งท่านนบีก็เรียกทั้งสองคนมาตลอดว่าลูกชายของฉันอย่างที่ผมยกหะดีษไปแล้วว่าท่านนบีได้กล่าวว่า ฮาซานีอิบนายะ เด็กสองคนนี้คือลูกชายของฉันซึ่งเราได้คงจะไม่กล่าวกลับไปแล้ว คำถามคือว่าเป็นไปได้หรือที่คนบริสุทธิ์เช่นนี้ ซึ่งคน เกิดมาจากตระกูลที่อัลลอฮฺและรอซูลรับรองขนาดนี้แล้วจะมาถูกประชาชาติอิสลามด่าทอสาปแช่งเขาเรามาฟังหลักฐานกันนะครับ ในหนังสือ มินฮายุสซุนนะห์เล่มนี้ นะครับของท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เล่มที่7หน้าที่137ถึงหน้าที่138ท่านอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวไว้ว่า อันนัลลอฮะกัดอัคบะรออันนะฮูซะยะญะลุลิลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาต วุดดันวะฮาซาวะดุนมินฮุซอดิกุน วะมะลูมุนอันนัลลอฮะกัดญะอะละลิศศอฮาบะฮ์มะวัดดะตันฟีกัลบิกุลลิมุสลิม ลาซัยมาอัลคุลฟารอฎิยัลลอฮุอันฮุม ลาซัยมาอบูบักรินวะอุมัรุ ฟะอินนะอามัตัศศอฮาบะฮ์วัตตาบิอีนกานูยะวัดดูนะฮุม วะกานูค็อยรัลกุรูน มีใจความว่า เป็นที่รู้กันดีว่าอัลลอฮ์ทรงใส่ความรักสำหรับซอฮาบะห์ไว้ในหัวใจของมุสลิมทุกคน โดยเฉพาะบรรดาคุลาฟะห์ และโดยเฉพาะท่านอบูบักรและก็ท่านอุมัร เพราะแท้จริงบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาตาบีอีนล้วนมีความรักชอบเขาทั้งสอง และพวกเขาคือคนที่ประเสริฐสุดแห่งศตวรรษนี่คือคำพูดของท่านอิบนุตัยมียะห์ ถัดจากวรรคนี้ท่านอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวว่า วะลัมยะกุนกะซาลิกะอาลียุน ฟะอินนะกะซีรัมมินัสซอฮาบะห์วัตตาบิอีนกานูยุบกิดูนะฮู วะยะซุบบูนะฮูวะยุกอติลูนะฮ์ ท่านอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวว่าแต่สำหรับท่านอาลีกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อกี้นี้ก่อนหน้านี้บรรดาซอฮาบะห์และตาบีอีนโดยส่วนมาก มีความรักใคร่ในท่านอบูบักรกับท่านอุมัร แต่กับท่านอาลีไม่เป็นเช่นนั้นเพราะซอฮาบะห์และตาบีอีนโดยส่วนมากนะครับท่านอิบนุตัยมียะห์กล่าวว่าฟะอินนะกะซีรัมมินัสซอฮาบะห์วัตตาบีอีนแท้จริงซอฮาบะห์และตาบีอีนโดยส่วนมากนั้นทำไมครับยุบกีดูนะฮู พวกเขามีความชิงชัง อาฆาตไม่รักใคร่ต่ออาลี วะยะซุบบูนะฮูแล้วก็พวกเขาทั้งซอฮาบะห์และตาบีอีนนั้นทำการด่าทอสาปแช่งอาลี วะยุกอติลูนะฮูแล้วก็พวกเขาก็ยังทำการรบต่อสู้กับท่านอาลีนะครับ เราถามว่านี่คือคำพูดของท่านอิบนีตัยมียะห์ มันเป็นคำ พูดที่ บ่งบอกออกมาว่า แม้ว่าท่านอาลี จะเกิดมาจากตระกูลฮาชิมที่สูงส่งที่สุดตามที่ท่านรอซูลให้การรับรองเอาไว้ ก็ตามแต่ถึงกระนั้นบุคคลผู้ซึ่งเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐเลิศสุดหลังจากท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถูกคนในยุคซะลัฟนะครับยุค300ปีนี่แหละจะเป็นซอฮาบะห์และตาบีอีนนี่แหละ ทำการด่าทอสาปแช่งท่าน ไม่รักท่าน แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำการสู้รบกับท่าน
علي عالي على كل عالي كل عالي، علي موكل من الرب من الرب. علي ما نصبك منصوب لكن بالنصب نصب. علي عالي على كل عالي، علي موكل من الرب. علي ما نصبك منصوب لكن بالنصب نصب.
ดังนั้นเองจากตรงนี้เรามาดูกันต่อว่ามีหลักฐานอะไรเพิ่มอีก ท่านซาฮาบีได้บันทึกไว้หนังสือของท่านที่ชื่อว่า ตาริคุลอิสลาม นะครับ แปลว่าประวัติศาสตร์อิสลามเรียบเรียงโดยท่านซาฮาบีนะครับ เล่มที่1หน้าที่449มีรายงานว่ารายงานจากท่านอุมัรบุตรของท่านอาลีไซนุลอาบิดีนบุตรของท่านอิหม่ามฮุเซนนะครับ ได้รายงานมาจากบิดาของท่าน ซึ่งได้เล่าว่ากอละมารวานท่านมารวานบิลฮะกัมได้กล่าวว่า มากานาฟิลกอมีอัดฟะอันซอฮิบินามินซอฮิบิกุมอันอุสมาน หมายความว่า หมู่ชนในหมู่ชนนั้นเขาไม่ได้ทำการปกป้อง นายของเราอันนี้ในที่นี้คือหมายถึงซอฮิบในที่นี้หมายถึงว่า ญาติพี่น้องพวกพ้องของท่านคือมารวานต้อง มีความจุดประสงค์หมายถึงว่าท่านอุสมานบินอัฟฟานนะครับ แทน นายของพวกท่านคือท่านอาลี กอล่ะ ฟะกุนตุเขาผู้เล่าจึงกล่าวว่าฉันจึงกล่าวว่ามาบาลุกุมตะซุบบูนะฮูอะลันมานาบิร หมายความว่าท่านฮุเซนถามว่าแล้ว มันเกิดอะไรกับพวกเจ้าล่ะ ว่าการปกป้องของพวกเจ้านั้นเจ้าจะต้องทำการตะซุบบูนะฮูอะลันมานาบิรที่เจ้าจะต้องมาทำการด่าทอสาปแช่งท่านอาลีซึ่งเป็นบิดาของฉันบน มิมบัตแท่นเทศนาต่างๆกอละมารวานบินฮากัมได้กล่าวว่า ลายัสตะกีมุลอัมรุ อิลลาบิซาลิกะ คือว่า กิจการการปกครองของราชวงศ์อุมาวีคือหรือกิจการการปกครองของ ราชวงศ์อุมัยยะเนี่ย จะไม่สามารถดำรงคงอยู่ได้ยกเว้นจะต้องทำการด่าทอสาปแช่งท่านอาลีบนมิมบัตนะครับ รอวาฮุอิบนุอบีคุไซมะ ซึ่ง รายงานอันนี้ได้รายงานโดยท่านอิบนุอบีคุไซมะบิอิสนาดิกอวียินบิอิสนาดิลกอวีนด้วยสายรายงานที่แข็งแรง อันอุมัร คือจากอุมัรบุตรของท่านอาลีซุนอาบิดีนบุตรของท่านอิหม่ามฮุเซนนั่นเองนะครับ รายงานนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่า พวกราชวงศ์อุมัยยะห์เหล่านั้นได้ทำการด่าทอสาปแช่งท่านอาลีบนมิมบัตจากคำพูดของมารวานบินฮากรรมว่าการปกครองหนึ่งในนโยบายการปกครองของราชวงศ์อุมัยยะห์ก็คือจะต้องด่าทอสาปแช่งท่านอาลีบนมิมบัตนะครับ ท่านซะฮาบีก็ยังบันทึกไว้หนังสือเล่มเดิมนะครับคือหนังสือทาริคุลอิสลามแต่ว่าอยู่ในเล่มที่2หน้าที่337ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ได้บันทึกว่ากอละอุมัรบินอุสมานอัลฮิมซี อุมัร บุตรของอุสมานชาวฮิมส์แห่งเมืองแห่งประเทศซีเรียได้เล่าว่า คอลิดบินยาซีด ได้เล่าให้เขาฟัง อันยูอูนะกอละจากยูอูนะได้เล่าว่า กานะลายะกูมุคอลีฟะตุน มินบะนีอุมัยยะอิลลาซับบะอาลียัน จะไม่มี กษัตริย์คนหนึ่งคนใดจาก ราชวงศ์อุมัยยะห์หรือจากคนตระกูลอุมัยยะห์ซึ่งขึ้นมาปกครองยกเว้นแต่ว่าเขานั้นจะด่าทอสาปแช่งท่านอาลี ซึ่งในที่สุดการด่าทอสาปแช่งท่านอาลี คนแห่งตระกูลบันีฮาชิมนั้นได้มาถูกยุติลงในสมัยการปกครองท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซและหลังจากนั้นเมื่อท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซได้ เสียชีวิตลง สุนนะแห่งความเลวทรามเหล่านี้ก็ได้ถูกนำขึ้นมาปฏิบัติอีกในราชวงศ์อุมัยยะห์นะครับ นั้นจากรายงานเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่า มันเป็นเหตุอันใดหรือ ทำไม คนตระกูลอุมัยยะห์ จึงมีความชิงชังอิจฉาริษยาต่อคนตระกูลฮาชิม บางคนนักประวัติศาสตร์นักวิชาการศาสนาก็เล่ากันมองไปในแง่มุมว่าคนสองตระกูลนี้ได้ชิงดีชิงเด่นแข่งขันกันมาโดยตลอด พูดกันอยู่โดยตลอดแต่ว่าจริงๆแล้ว มุมมองในเรื่องของศาสนาไม่นำมาวิเคราะห์กันว่า ตระกูลฮาชิม ไม่ว่าจะเป็นหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้จากโลกนี้ว่าจะเป็นท่านอาลีก็ดีเขาแข่งขันอะไรหรือกับมุอาวิยะห์ ท่านฮัสซัน บุตรของท่านอาลีเขาแข่งขันอะไรหรือกับมุอาวิยะห์ ท่านฮุเซนเขาแข่งขันอะไรหรือกับยะซีดบุตรของมุอาวิยะห์ สิ่งที่ท่านอาลีท่านฮัสซันฮุเซนแข่งขันสิ่งเดียวก็คือแข่งขันกันทำความดีแข่งขันกันในเรื่องความตักวาต่ออัลลอฮ์ ไม่ใช่สิ่งอื่น และในทำนองเดียวกันคำถามกลับไปว่าบุคคลที่เป็นปรปักษ์ ตรงข้ามกับท่านอาลีท่านฮัสซันฮุเซนเหล่านี้เขาแข่งขันอะไร ถ้าท่านจะบอกเขาแข่งขันในเรื่องศาสนาการด่าทอสาปแช่ง ตระกูลฮาชิมซึ่งเป็นตระกูลที่ได้รับการรับรองจากอัลลอฮ์และรอซูลว่าเป็นตระกูลที่ดีที่สุดบนโลกนี้เป็นการแข่งขันที่ถูกต้องและอัลลอฮ์และรอซูล ยอมรับและพึงพอใจกันนั้นหรือ
يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي.
เรามาดูกันต่อหลักฐานที่จะเพิ่มกันไปอีก ท่านจาลาลุดดีนอัสยูตีได้บันทึกในหนังสือตาริคุลคูลาฟ้าแปลว่าประวัติศาสตร์ของบรรดาผู้ปกครองรัฐอิสลามนะครับ ในหน้าที่77มีบันทึกว่านำออกรายงานโดยอิบนุซะอัดจากอุเมรบินอิสฮากได้เล่าว่า กานามารวานอามีรอนปรากฏว่าเมื่อมารวานบินฮะกัมได้เป็นผู้ปกครองเมืองนะครับ อะไรนาบนพวกเราฟากานายซุบบุอาลียันกุลจุมอะห์อะลันมิมบัร มารวานบินฮะกัม ก็จะทำการด่าทอสาปแช่งท่านอาลี บนมิมบัรทุกๆวันศุกร์ อันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมุสลิมบางคนก็ยังรับไม่ได้เพราะมารวานบินฮะกัมก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในชนยุคสลัฟแต่ทำการด่าทอสาปแช่งท่านอาลีนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เอง สิ่งที่เราได้รับก็คือจริงๆมีหลักฐานอีกมากมายนะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าเราได้คุยกันต่อไปไม่ต้องการจะให้แตกประเด็นว่าเรากำลังคุยกันเรื่องท่านฮุเซนในทัศนะของอัลลอฮ์และรอซูลแต่ว่าผมกำลังนำมาให้ท่านได้มองเห็นภาพก่อนว่าหลังจากท่านศาสดามุฮัมมัดจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ตระกูลฮาชิมได้ถูกกระทำคือการด่าทอสาปแช่ง คนเราเมื่อด่าทอสาปแช่งแสดงบุคคลคนนั้นที่ด่าทอสาปแช่งท่านอาลีเนี่ยแสดงว่าต้องไม่มีความรักเพราะถ้ารักแล้วเขาจะยกย่องสรรเสริญแต่เมื่อด่าทอสาปแช่งนั้นนั่นหมายความว่าเขามีความชิงชัง ดังนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดก็ตามที่ชิงชังอาลีเท่ากับชิงชังท่านรอซูล เป้าหมายของพวกตระกูลอุมัยยะห์ ที่ด่าทอสาปแช่งท่านอาลีคืออะไรจริงๆแล้วคือต้องการจะด่าทอสาปแช่งท่านรอซูลแล้วก็อิสลาม เพราะว่าเขาเข้าใจดีว่าท่านรอซูลได้กล่าวไว้เช่นนั้น ดังนั้นเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้เช่นนั้นเขาการที่จะด่าทอท่านรอซูลโดยตรงเลยนั้นแน่นอนที่สุดประชาชาติอิสลามในยุคนั้นย่อมรับไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นการด่าอ้อมๆคือไปด่าทอสาปแช่งท่านอาลีนั้นอย่างน้อยที่สุดเลยก็เป็นการตีงัวกระทบคาดก็หมายความว่าเขาก็แสดงออกมา อย่างเป็นในๆให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อท่านนบีกล่าวว่าการด่าทออาลีเท่ากับด่าท่านเมื่อเขาด่าทอท่านอาลีนั่นหมายความว่าเขามีจุดประสงค์อย่างไร เราเป็นไปไม่ได้ที่เราจะกล่าวว่าเขามีจุดประสงค์เพียงจะด่าทอสาปแช่งท่านอาลีแต่เขาไม่ได้ต้องการด่าทอสาปแช่งท่านศาสดามุฮัมมัดเพราะท่านนบีได้กล่าวว่าการด่าทอสาปแช่งท่านอาลีเท่ากับด่าทอ ตัวท่านนั่นเองนะครับ แบบฉบับที่ไม่ดีงามเหล่านี้ จากคนยุคสลัฟได้ถูกดำเนินต่อถ่ายทอดกันมา นับจากวันแรกที่กษัตริย์มุอาวิยะห์ได้ขึ้นครองราชย์นะครับ เป็นเวลาระยะเวลาตามประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้บ้างก็ว่า40 ปี 50 ปี 60 ปีจนถึง80 ปีอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ต่ำกว่า40 ปีนะครับ เป็นที่หนาหูลือกันไป เอาเป็นว่าหลังจากท่านอาลีเสียชีวิตก่อนจนกระทั่งยุคของท่านฮุเซนบุตรของท่านอาลี ซึ่งในยุคนั้นยังมีภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหนึ่งซึ่งมีนามว่าท่านหญิงอุมมุซะลามะห์ ยังมีชีวิตอยู่มาถึงยุคของท่านฮุเซน ดังนั้นเองเมื่อข่าวหนาหูไปทั่วอาณาจักรว่าบนมิมบัตแท่นเทศนาของท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ถูกนำมาใช้ในการด่าทอ ท่านอาลีผู้ซึ่งท่านนบีได้กล่าวว่าการรักเขาเท่ากับสัญลักษณ์ของคนมีอีหม่าน และการชิงชังเขาเท่ากับเป็นสัญลักษณ์ของมุนาฟิก และเช่นเดียวกันการด่าทอเขาเท่ากับด่าทอท่านนบีมุฮัมมัด ดังนั้นจึงมีหะดีษบทหนึ่งนะครับ ซึ่งหะดีษบทนี้ท่านอับดุลลอฮ์ โทษครับท่านอบูอับดุลลอฮ์อันจดาลีได้เล่าว่า ดะคอนตุอะลาอุมมิซะลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา มีวันหนึ่งท่านอบูอับดุลลอฮ์อันจดาลีก็ได้เข้าไปพบท่านหญิงอุมมุซะลามะห์ ซึ่งเป็นภรรยาท่านหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดนะครับ ฟะกอลัตลี ท่านหญิงอุมมุซะลามะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮาก็ได้กล่าวกับท่านอบูอับดุลลอฮ์ว่า อายะซุบบุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีกุม ว่าในหมู่พวกท่านมีการด่าทอท่านรอซูลกันนั้นหรือ เป็นคำถามว่า ในหมู่พวกท่านเนี่ยมีคนที่ทำการด่าทอท่านรอซูลุลลอฮ์ด้วยหรือ นะครับ ฟะกุนตุอบูอับดุลลอฮ์ เมื่อได้ฟังก็ตกใจเพราะว่าจะมีมุสลิมคนใดกล้าที่จะด่าทอท่านรอซูลุลลอฮ์จึงกล่าวว่า มาอาซัลลอฮ์เอาซุบฮานัลลอฮ์ พวกเราขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ หรือก็พูดมาด้วยความอุทานว่าซุบฮานัลลอฮ์ว่าเป็นมันไม่มีหรอกที่ใครจะไปด่าทอท่านรอซูลุลลอฮ์ นะครับ เอากะลิมะตินนะฮวะฮาหรือว่าเป็นคำพูดคล้ายๆกันที่กล่าวมาว่าจะเป็นมาอาซัลลอฮ์หรือซุบฮานัลลอฮ์ ฟะกอลัต ท่านหญิงอุมมุซะลามะห์จึงกล่าวว่า สมิอตุรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมยะกูล คือฉัน ได้ยินท่าน รอซูลุลลอฮ์ ได้กล่าวว่า มันซับบะอาลียันฟะกัดซับบะนี ผู้ใดก็ตามที่ด่าทอ ท่านอาลี ก็เท่ากับเขา ได้ด่าทอฉัน อีกครั้งนะครับ บุคคลใดก็ตามที่ได้ด่าทออาลี ก็เท่ากับเขาผู้นั้นได้ด่าทอท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ บุคคลใดก็ตามที่ได้ด่าทออาลี ก็เท่ากับเขาผู้นั้นได้ด่าทอท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป้าหมายท่านหญิงอุมมุซัลมะห์ ได้เตือนสติว่าการที่ท่านได้ยินมาว่า มีทั้งผู้ปกครองทั้งประชาชน ในยุคนั้นได้ทำการด่าทอสาปแช่งท่านอาลีบนมิมบัตต่างๆเนี่ย นั่นแหละคือการด่าทอท่านรอซูลโดยตรง จากหะดีษบทนี้ว่ามันซับบะอาลียันฟะกอซับบะนีใครด่าทออาลีก็เท่ากับด่าทอฉันมุฮัมมัด จากหะดีษบทนี้พี่น้องอาจจะ ฟังแล้วว่าหลักฐานหะดีษบทนี้มันถูกต้องอย่างไรนะครับหะดีษบทนี้ได้มีอุลามะ 3-4 คนได้ให้การรับรองเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับ หะดีษบทนี้อันดับแรกอยู่ในหนังสือ อันมุสตัดดรกุอะลัสซอฮีฮัยของท่านอัลฮากิมอันไนซาบุรีนะครับ บันทึกอยู่ในหะดีษที่ 4592 ซึ่งท่านฮากิมได้กล่าวว่าฮาซาหะดีซุน ซอฮีฮุลอิสนาดวะลัมยุคริยาฮู หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่มีสายรายงานที่ถูกต้องแต่ว่าท่านเชคทั้งสองไม่ได้นำออกรายงานคือท่านบุคอรีและมุสลิม แน่นอนที่สุดครับ ได้มีนักวิชาการบางคนนักปราชญ์ได้กล่าวว่า ท่านอัลฮากิมเป็น ผู้ที่มุตะซาฮิลคือ ไม่เข้มงวดในกฎการบอกว่าหะดีษบทนั้นซอฮีฮ์ด้วยเหตุนี้เองเพื่อที่จะทำให้หะดีษบทนี้มีน้ำหนักอีก ในหนังสือ อันมุสตัดรอก อัลฮากิมฉบับที่ตรวจทานโดยท่านซะฮาบี ก็ได้ให้การรับรองว่าหะดีษบทนี้เป็นสายรายงานที่ซอฮีฮ์คือถูกต้องเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นอีกนะครับก็ได้มีหนังสือได้มีอุลามะยุคปัจจุบันเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานนี้เองคือท่านเชคมูฮัมหมัดนาซิรุดดีนอัลบานีนะครับ ได้นำหะดีษสายรายงานหะดีษบทนี้มาตรวจทานไว้ในหนังสือ ซิลซิละห์อะฮะดีษอัศศอฮีฮะห์นะครับ ในเล่มที่3หน้าที่288หะดีษที่1299ก็ได้ให้การรับรองเอาไว้ว่าหะดีษที่ท่านนบีได้กล่าวว่ามันซับบะอาลียันฟะกอดซับบานีใครด่าทออาลีก็เท่ากับด่าทอฉันเนี่ย ท่านอัลบานีได้ให้การรับรองว่าเป็นหะดีษที่ถูกต้อง หลังจากนั้นอีก ในหนังสือมุสนัดของท่านอิหม่าม อะห์มัด บิลฮัมบัลนะครับ ในเล่มในหะดีษที่ 26,791 เป็นหะดีษบทเดียวกันเลยที่ท่านนบีได้กล่าวว่ามันซับบะอาลียันฟะกอดซับบานีผู้ใดด่าทออาลีก็เท่ากับผู้นั้นได้ด่าทอฉัน ซึ่งหะดีษบทนี้ได้รับการรับรองจากท่านเชค ชูเอบอาร์นาอูตีนะครับ ได้กล่าวว่าอิสนาดูฮูซอฮีฮุน สายรายงานของหะดีษบทนี้เป็นสายรายงานที่ถูกต้อง ในวันนี้เองเราจึงอยากจะถาม ผู้ที่เป็นมุสลิมในโลกเหล่านี้ว่า ในเมื่อท่านนบีได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน ว่าการด่าทอ อาลี ผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องของท่านและเป็นบุตรเขยของท่านนี้ หมายถึงการด่าทอท่านนบีมุฮัมมัด ตามจิตสำนึกของท่านแล้วเนี่ย ถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตามได้ทำการด่าทอท่านนบี ถามว่าในหัวใจของท่านนั้นจะมีความรู้สึกอย่างไร
يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد.
ในเมื่อท่านนบีได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน ว่าการด่าทอ อาลี ผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องของท่านและเป็นบุตรเขยของท่านนี้ หมายถึงการด่าทอท่านนบีมุฮัมมัด ตามจิตสำนึกของท่านแล้วเนี่ยถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตามได้ทำการด่าทอท่านนบี ถามว่าในหัวใจของท่านนั้นจะมีความรู้สึกอย่างไร
يا نبي الله محمد، يا رسول الله محمد، يا حبيب الله محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله.
มูลเหตุต้นเหตุหลักของความโกรธความชิงชังซึ่งในภาษาเรียกว่าบุกดุลเนี่ยจะนำพามันไปสู่ความทวีความรุนแรงนั่นคือการหลั่งเลือด ซึ่งแน่ที่สุด มันก็จะเกิดเหตุการณ์ในเดือนมุฮัรรอมนี้นั่นก็คือการหลั่งเลือดคนจากตระกูลฮาชิมที่ดีที่สุดนั่นเองก็คือ พวกอุมัยยะห์นั้นได้ทำการหลั่งเลือด ท่านอิหม่ามฮุเซน ซึ่งเป็นลูกชายท่านนบีมุฮัมมัดซึ่งอินชาอัลลอฮ์เราคงจะมากล่าวกันต่อไปว่า เรื่องราวการหลั่งเลือดของท่านฮุเซนนั้นได้มีกล่าวในตำราที่ถูกต้องไว้อย่างไรแต่สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا حسين
السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.